แพนเค้ก เขมนิจแต่งองค์ทรงเครื่องรำเปิดประเพณีลากพระจังหวัดตรัง หลังแต่งสามีตัวติดไม่ห่าง แพนเค้ก เขมนิจแต่งองค์ทรงเครื่องรำเปิดประเพณีลากพระจังหวัดตรัง มีโอกาสได้ร่วมทำบุญใหม่อีกครั้งสำหรับนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจในประเพณีลากพระครั้งที่ 20 ณ ลานเรืองพระรุ่งแจ้ง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 ตุลาถึง 7 พฤศจิกายน 2566 โดยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนร่วมอนุรักษ์ ฟื้นฟูวัฒนาสืบสานและถ่ายทอดขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมของท้องถิ่น ให้อยู่คู่กับจังหวัดตรังอย่างยั่งยืน โดยแพนเค้กโพสต์ข้อความว่าได้มีโอกาสรำในวันเปิดประเพณีลากพระจังหวัดตรังค่ะ ประเพณีงดงาม แพนได้มีโอกาสใส่ชุดนารีศรีตรัง เป็นชุดโนราประยุกต์สีชมพูกลีบบัวค่ะ ลูกปัดโนรา งานปักมืองดงามผ้านุ่งเย็บสด เพิ่งเคยมีโอกาสได้ใส่แบบนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ทำให้นึกถึงคุณบุษบาบัน นางรำในเวอร์ชั่นภาคใต้เลยค่ะ ขอบคุณงานลากพระจังหวัดตรังนะคะ และขอบคุณครูเรียบครูพลอยที่มาแต่งเครื่องแต่งกายงดงามและสอนรำให้แพนค่ะ รวมถึงทีมคุณครูการแสดงทุกท่านนะคะ แพนผ้าไหมไทยงานประเพณีลากพระจังหวัดตรัง ครั้งที่ 20 ประจำปี 2566 เรียกว่าปังมากสำหรับคู่ของนางเอกสาวสวย แพนเค้ก เขมนิจและพลตำรวจโทศักดิ์สุนทรหรือสารวัตรหมี ล่าสุดมีรายการท่องเที่ยวใหม่เที่ยวตามแผน ร่วมกับบริษัทสตาร์บางกอกจำกัดที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และแม้งานแน่นขนาดไหนนางเอกสาวก็ได้เดินทาง แอวเหนือเดินสายทำบุญกฐินสามัคคี 9 วัด โดยแพนเค้กเปิดใจในที่นี้ว่าเดือนนี้มีโอกาสเดินสายทำบุญรัวๆ คิวบุญแน่นมากมีวัดพระธาตุดอยวิสุทธิยาน ที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพี่เอมี่ธัญญาจะไปร่วมบุญด้วย และ plan ไปกันหลายวัด จะแวะเวียนทั้งครูบาอาริชาติ ส่วนใหญ่ใครอยากทำบุญสามารถร่วมบุญกันได้ เดี๋ยวลงใน IG ผู้สื่อข่าวขออนุญาตถามชีวิตหลังแต่งงานมี plan ปั๊มทายาทแล้วหรือไม่ แพนเค้กยิ้มพร้อมแย้มว่าเราคุยกันว่าเราอยากใช้เวลาเดินทางทำงานและปีนี้ได้ทำอะไรเยอะมากปล่อยไปตามเวลาละกัน ส่วนเรื่องเล็งฝากไข่นางเอกสาวเผยทิ้งท้ายว่ายัง plan ไปไม่ถึงตรงนั้นต้องจัดเวลาและทำอะไรหลายๆอย่างอยู่